โกโก้ยอดรักลดจริงลงไวห่อนี้ยึดลด10 โล นี่เลยผมจะบอกให้โกโก้ตัวนี้ผมบอกเลยคนไหนที่มีปัญหาเรื่องพุงนะจ๊ะแขนขานะบอกเลยลงไวยุบไวแน่นอนลูกค้าตัวนี้เลยนะหายห่วงขับถ่ายก็ได้ขี้ก็คล่องนะตัวนี้นะนี่เลยผมใช้เป็นตัวโกโก้พรีเมียมนะลูกค้า1ห่อมีทั้งหมด25ซองนะจ๊ะนี่เลยมาทั้งทีกับเจ้าของโรงงานหายห่วงนะผมจัดโปรโมชั่นดีๆให้ลูกค้านะเฮ้ยแล้วจะกระซิบทำไมเนี่ย1ห่อปกติราคา590 บาทผมไม่ขายนะจ๊ะขายเพียงแค่290 บาทเท่านั้นหรือคนไหนอยากได้2ซองไปทานก็ได้นะผมก็มีโปรเหมือนกันนี่เลยจากปกติราคา 1,180 บาทนะผมลดให้เลยเหลือแค่เพียง550 บาทเท่านั้นนะโอ๊ย แค่นี้มันไม่พอเนาะลูกค้าเก่าเขาอยากทานเยอะก็ได้อะเอาไปเลยเนี่ย4ห่อนะลูกค้า4ห่อปกติเนี่ยผมขายอยู่ที่ 2,360 บาทนะเอาไปเลยเพียงแค่ 1,000 บาทเท่านั้นนะไม่พอจัดส่งฟรีเก็บปลายทางด้วยนะถ้าถูกกว่านี้นะถ้าถูกกว่านี้นะฟังยิดนะของปลอมนะของแท้ราคานี้นะถูกที่สุดแล้วนะตอนนี้นะลูกค้าจ๋าไม่ต้องห่วงนะสั่งกับยีดยีดไม่มีตัวแทนนะลูกค้าสั่งกับยีดได้ทุกเพจเลยนะ